ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นถนนเต็มไปหมดนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองนั้นเห็นถนนหนทางเต็มไปหมด แล้วก็เป็นทางที่ตัวเองไม่คุ้นมาก่อน หรืออาจจะคุ้นเคยก็ได้นะคะ สำหรับบางท่าน เราจะมาทำนายความฝันให้ฟังกันว่าจะดีแบบไหนมีเรื่องอะไรที่จะต้องระวังกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะว่า การที่เราฝันเห็นถนนนั้นย่อมมีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นฝันแบบนี้แน่นอนเลย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการเดินทางเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเรื่องความรักกันก่อน ความรักจากที่โสดมานาน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือจะมีคนเข้ามาจีบ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาเยอะ พอเงียบก็เงียบไม่มีเลย แต่พอมาเข้ามาจีบก็จะมาพร้อมๆกันหลายคน เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะคะ ใครที่เข้ามาช่วงนี้ คุณสามารถเป็นคนที่หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ไปเลยนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง การทะเลาะเบาะแว้งนั้นอาจจะนำพากันไปถึงเรื่องที่จะต้องมีการแยกทางกัน อาจจะงอนกันแยกกันอยู่ห่างกันก่อนช่วงนี้ให้ระวังเรื่องมีปากมีเสียงนะคะ การงาน การงานนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้ย้ายงาน หรืออาจจะได้เดินทางเพราะหน้าที่การงาน อาจจะได้ไปเที่ยว อาจจะได้ไปกับเจ้านาย อาจจะได้แบบเปลี่ยนงาน โดยเฉพาะเรื่องเปลี่ยนงานนะคะ บางคนอยากจะลาออก อยากจะหางานใหม่ ฝันเห็นถนนว่ากันว่าคุณอาจจะได้เปลี่ยนงาน ได้เดินทาง นั่นก็คืออาจจะย้ายที่ทำงานใหม่นั่นเองนะคะ การเงินฝันเห็นถนนว่ากันว่าคุณจะมีเงินเข้ามาหลายๆทาง จะมีการจ่ายออกไปหลายๆทางเช่นกัน แล้วแต่ชีวิตของคุณช่วงนั้นนะคะว่าจะเป็นช่วงที่คุณรับเงินหรือจ่าย ถ้าจ่ายนั้นได้จ่ายออกเยอะแน่นอน ถ้ารับก็รับมาเยอะเช่นกันนะคะ ความฝันแบบนี้ดูให้ดีว่าตัวเองอยู่ในสถานะแบบไหน การเงินคล่องหรือไม่คล่อง ถ้าคล่องนั้นก็คือจะไหลมาเทมา แต่ถ้าไม่คล่องให้ระวังเรื่องการจ่ายเงินออกหลายๆทางนะคะ save save ตัวเองไว้ด้วย ส่วนเรื่องโชคลาภนั้นมีแน่นอนเลยฝันแบบนี้ว่ากันว่าการเดินทางนั้นจะนำมาสู่โชคลาภ ถ้าเกิดเดินทางไปไหนเห็นลอตเตอรี่อาจจะแวะซื้อคุณจะได้โชคขณะเดินทาง หรือโชคลาภนั้นมาจากทางไกลแล้วก็เพศตรงข้ามกับคุณด้วยนะคะ ตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันนี้ได้แก่เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหกนะคะ จะเป็น สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่หก หนึ่งหก ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันว่าเห็นถนน โดยรวมแล้วถือว่าดีนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเท่านั้นเอง ให้ระวังแล้วก็ตั้งรับให้ดีด้วย เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ